สวัสดีครับ ค่อนข้างท้าทายมากนะครับ ในมุมมองใหม่ที่ผมนั่งอยู่เนี่ย คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สองแล้ว ตอนนี้เนี่ย มันมีอาการที่ฝนตั้งเขา แล้วก็จุดนี้เนี่ยครับ มันเป็นจุดที่ลมค่อนข้างแรง แต่ว่ามันเป็นจุดที่เหมาะสมก็คือไม่มีบุคคลที่สองบุคคลที่สามเนี่ย มารบกวนในการที่ผมทำคลิปนี้ ก็เลยถือว่า เป็นจุดที่เหมาะ ก็เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้เนี่ย จะมีเสียงลมแทรกหรือเสียงอื่นรบรบกวนเข้ามาบ้างเนี่ยนะครับ ก็ต้องขออนุโลมก่อนนะครับ เพราะว่าไม่คาดฝันจริงๆว่า สภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ลมมันจะปั่นป่วนเยอะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยผมจะหามุมใหม่นะครับ ที่จะไปนั่งทำคลิปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลือกตรงนี้แล้วก็คิดว่าทำให้เสร็จเลย เพราะว่าการตั้งกล้องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็ต้องค่อนข้างใช้เวลานะครับ ก็จะไม่ได้เริ่มต้นใหม่ เพราะมีเกม ที่รออยู่แล้วเกมนี้เนี่ยครับ เป็นเกมที่ถือว่าเป็นการทำข้อสอบอย่างจริงจัง เป็นบททดสอบอย่างจริงจัง ที่จะเป็นตัวชี้วัดถึงคุณภาพของนักเตะหลายๆคนนะครับ เป็น pre-season ที่ liverpool เนี่ยออกมาทัวร์เอเชีย ในซีซั่น สองพันสิบสาม ต่อ สองพันสิบสี่ ที่ liverpool เนี่ยเกือบไปคว้าแชมป์ได้เนี่ย liverpool เนี่ย ก็ยกทีมมามาเล่นที่กรุงเทพนะครับการที่เสียเฮนโดไป จากใบแดงในเกมที่เจอแมนซิตี้ ในชัยชนะ สามต่อสอง ทำให้หลังจากนั้นเนี่ย liverpool ต้องลงเล่นโดยไม่มีเฮนโด เพราะถูกแบนสามเกม นั่นนะครับ ก็เลยทำให้ liverpool พลาดแชมป์ไป ขอเท้าความนิดหนึ่งจากคลิปที่แล้ว เพราะเตรียมข้อมูลมานะครับ เกมที่จะเจอกับ ทีมเลสเตอร์ซิตี้ จะเตะที่ The National Stadium ที่สิงคโปร์นะครับ เตะวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สี่โมงเย็นนะครับ เกมนี้เนี่ย สิ่งที่ต้องจับตาดูก็คือรูปแบบที่เห็นแน่ๆแล้วจะต้องเล่นก็คือ Invert Fullback แน่ๆนะครับ Invert Fullback จะมีสองรูปแบบ Invert Fullback ถ้าเป็นครึ่งแรกนะครับ ก็จะเป็นเด็กใหม่นะครับ Corner Bradley ซึ่งเพิ่งจะจดปากกาเซ็นสัญญาเนี่ยในวันที่ผมเนี่ยมานั่งทำคลิปนี่แหละนะครับ liverpool จับต่อสัญญาแล้ว เพราะเอาแน่ไอเด็กคนนี้เก็บไว้แน่นะครับ เราจะเห็นอะไรนะครับ เราจะมาช่วยกัน ดูแล้วก็ให้คะแนนนักเตะ นั่นก็คือ โซโบนักเตะใหม่ของเรานะครับ นักเตะที่บางคนมีคอมเมนต์เข้ามาในช่องผมบอกว่า โอ้ยราคา แพงนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะเกิน สี่สิบ ล้านหรอก บ้าไปแล้วนะครับว่า จะซื้อโซโบในราคาที่ไม่เกิน สี่สิบ ล้าน นะครับ ในคนหนึ่งก็คือแม็กลิสเตอร์นะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ซึ่ง เจ้าตัวถูกคล็อปนี่เรียกว่าแม็กกานะครับเพราะ liverpool เนี่ยเคยมีนักเตะ ที่ใช้ชื่อว่าแม็กอลิสเตอร์เหมือนกันนะครับ แกลลี่แม็กอลิสเตอร์ ซึ่งเป็นนักเตะที่สร้างความจดจำให้เราได้เหมือนกันก็เลยกลายเป็นว่าโซโบจะถูกคล็อปเรียกว่า ดอม นะครับแหมเหมือน Fast and Furious เลยนะ แล้วก็ อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยนะครับ จะถูกคล็อปเรียกว่าแม็กกานะครับ นาทีนี้เนี่ย จะเป็นบททดสอบที่แท้จริงแล้ว คิดว่ามีโอกาสสูงมากนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยนะครับจะถูกใส่ลงไปในช่วงเวลาเดียวกันให้เล่นพร้อมกัน นะครับในเกมที่เจอกับเลสเตอร์คิดว่าจะถูกปล่อยลงในครึ่งแรกนะครับส่วนใหญ่ liverpool เนี่ยนะครับจะเตะ โดยใส่นักเตะที่ ค่อนข้างที่เต็มทีม ลงไปในชุดแรกในสิบเอ็ดตัวแรกนะครับนะนะครับเค้าโครงของสิบเอ็ดตัวแรกและรูปแบบการเล่นคิดว่า ตัว ที่จะเล่น invert fullback นะครับ เป็นเจ้าหนู Corner Bradley แล้วก็เทรนต์เนี่ย เล่นกองกลางนะครับ ส่วนในตรงกลางเนี่ยที่เหลือเนี่ยนะครับก็มีตัวเลือกเป็น แม็กกาเป็น ดอม แล้วก็อีกคนเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า อาจจะเป็นโคดี้กักโปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระบบ สี่ สาม สาม เนี่ยก็กลายเป็นว่าเทรนต์ แม็กกาแล้วก็ดอมนะครับที่ครอบเรียกนะครับ นี่ก็คือสามตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยนะครับอาจจะเป็นกักโปนะครับกักโปเนี่ยก็เล่น false nine นะครับแล้วก็ ฝั่งซ้ายก็เป็นไปได้นะครับว่าก็จะเป็นหลุยส์ดิอาซแต่ว่า นาทีนี้เนี่ย ผมก็รักพี่เสียดายน้องเหมือนกัน ผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยดิโก้โชต้านะครับ เล่นได้หมดอาจจะ ดึง เอากักโปเนี่ยนะครับขึ้นไปเล่นริมเส้นทางฝั่งซ้าย แล้วเอา ดิโก้โชต้าเนี่ย เล่น เบอร์เก้านะครับ แล้วก็ฝั่งขวาแน่นอนนะครับก็คือ โมนะครับนี่น่าจะเป็นตัวจริงลางๆนะครับ แบ็คขวาเป็น Corner Bradley เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ ก็เป็นอีบูกับฟานไดฟ์นะครับ ฝั่งซ้ายแน่นอนก็เป็นเจ้าโรโบแน่นอนนะครับก็ผู้รักษาประตูก็เป็นอาลี นะครับอาลีซงของเราคาดว่าถ้าจะจัดตัวจัดเต็มเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละ ครับแต่ทีนี้ มันก็ต้องมาดูอีกว่า มีนักเตะที่จะต้องจับตาดูเนี่ยนอกจาก ดอมหรือโซโบนะครับ กับแม็กลิสเตอร์เนี่ย ผมว่าตัวที่ต้องจับตาดูมากๆนาทีนี้เนี่ยผมมองว่า ผมให้สอบผ่านแล้วนะก็คือ Corner Bradley นะครับ แม้ว่า ทางบอลหรือจังหวะความแม่นยำอะไรเนี่ยมันยังไม่เป๊ะนะ แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือ Corner Bradley เนี่ยได้ลูกใจนะครับแล้วก็ความทุ่มเทนะครับ แล้วก็ เวลาที่ มันมีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยความทุ่มเทของเจ้าตัวเนี่ยมันเลยก็ไปแก้ข้อบกพร่องตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็ไอ้ความกล้าแล้วก็การเล่นบอลที่ถือว่ามีคุณภาพที่อยู่ในระดับที่ มีแววที่จะก้าวขึ้นมาเนี่ย คิดว่า ซีซั่นนี้อาจจะไม่ถูกปล่อยยืมนะครับ เบนโดก นี่ก็ต้องจับตาดูเพราะว่านี่คือนักเตะที่ยูเกนคล็อปเนี่ยคาดหวังมากๆเหมือนกันนะครับ และอีกคนหนึ่งที่อยู่ดีๆเนี่ยมันก็วิ่งเข้ามาเนี่ย ฟอร์มเนี่ยมันเข้าตาผมไปเปรี้ยงเลยนะครับ คือลงมาอยู่ไม่กี่นาทีนะครับเพราะว่าลงมานาทีที่เจ็ดสิบห้า แต่เปิดลูกที่สวยมากๆแล้วก็ ดาวินนูนเยสเนี่ยโค้งแล้วบอลเนี่ยนะครับ มันไปตรงตัวผู้รักษาประตูนะครับเปิดบอลแม่นนะครับวิ่งเร็วนะครับแล้วก็ความมุทะลุ ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเล่นค่อนข้างต่ำนะครับตอนนี้เล่นค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็อีกนั่นแหละมันก็จะมีนักเตะที่มันยังต้องจับตาดูอีกนะครับในสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ย ผมลืมนึกชื่อไปชื่อหนึ่งก็คือดาวินนูนเยสนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าที่เข้าทางเลยแล้วก็ทำงานกับโมดีมากนะครับ เฮ้ยไอ้นี่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ โอ้โหตอนนี้เนี่ยนาทีนี้เนี่ยแนวรุกเนี่ยจัดสิบเอ็ดตัวจริงยากมากบอกให้นะครับแล้วก็ถ้าเกมที่ต้องมีการปรับหมาก เขาเรียกว่าจะโกงความตายหรืออะไรเนี่ยโอ้โหมีตัวเลือกที่จะใส่ลงไปได้อีกเยอะมากจริงๆนะครับ น่าสนุกมากนะครับ ทีนี้นี่น่าจับตาดูอีกคนหนึ่งก็คือเจ้าหนูเจมส์แมคคอนเนลที่ใส่เบอร์ห้าสิบสามนะครับ หลังจากที่โอเคโดน press แล้วก็ทำ own goal นะนั่นมันเพิ่งเริ่มครึ่งหลังเจ้าตัวลงไปไม่ไม่ทันไรเลยนาทีนิดเดียวอะนะครับและนักเตะที่อาวุโสที่สุดของทั้งทีมอะนะครับ จ่ายเฝือกมาให้ขนาดนั้นนะครับเอเดรียนเนี่ยจ่ายบอลอย่างนั้นได้มาได้ยังไงนะครับ เด็กอายุสิบแปด มันเจอสถานการณ์อย่างนั้นนะครับก็ไม่รอดนะครับ และอีกคนหนึ่งที่ดูและเรื่องลีลาเรื่องรายละเอียดเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ แต่มันสู้ทุกเม็ดเนี่ยก็คือคัลลัมสคัลลอนเนี่ยนะครับตัวนี้ก็น่าจับตานะครับจับตาดูให้ดีๆเลยนะครับว่า นักเตะเหล่านี้ แล้วอย่าลืมว่าเรามีแชมป์ยุโรปใน ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยกลับมาสองคนแต่ตอนนี้สภาพร่างกายยังไม่พร้อมเพราะเพื่อนๆเขาซ้อมไปเยอะแล้วร่างกายกำลังเข้าที่เข้าทางแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่เล่นไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็เป็นฮาวิเอเลียสกับเคอร์ติสโจนนะครับ นักเตะที่ติดระดับทีมยอดเยี่ยมนะครับสิบเอ็ดนักเตะยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นกองกลางคนเดียวนี่ที่ฝ่าดงนักเตะ สเปนทั้งหมดนะครับในระบบ สี่ สี่ สอง อ่ะ สี่ตัวเนี่ยในแดนกลางนะครับ เป็นสเปนซะสามนะครับ มีนักเตะของเราอยู่คนเดียวแทรกเข้าไปได้นะครับ ความนิ่งความเนียนในการเล่นผมบอกเลยว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยซีซั่นนี้นี่คือความหวังแล้ว เรามีกองกลางที่ใช้งานได้แล้วแน่ๆแล้วก็คือเคอร์ติสโจน เล่นได้หมดนะครับเบอร์หกเบอร์แปดนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเป็นตัวรุกริมเส้นได้อีกนะครับ ในช่วงท้ายซีซั่นเห็นไหมที่สอดเข้าไปทำประตูนี่นี่ก็ต้องจับตาดูฮาวิเลสกับเคอร์ติสโจนฮาวิเลสเนี่ยถ้าได้รับความไว้วางใจให้เล่นบทบาทในเกมรุกมากขึ้น ก็ยิ่งน่าสนใจนะครับเพราะว่าฮาวิเลสเนี่ยก็มีจุดเด่นเนี่ยเรื่องคิดเร็วนะครับ คิดเร็วแล้วก็ทำแบบที่คิดได้อันนี้น่าประทับใจ แล้วก็ที่ จับตาดูมากๆเลยแน่นอนนะครับว่า เทรนต์นะครับนาทีนี้ถ้าเล่นกองกลางเต็มตัวแล้วจะเป็นยังไงหรือว่า จะยังเล่น invert fullback นะครับถ้าสมมุติเทรนต์ไปเล่น invert fullback ก็เท่ากับว่า Corner Bradley ก็ต้องเป็นตัวที่ backup อยู่นะครับไม่ได้ลงสนาม ถ้าอย่างนั้นในแดนกลางก็จะเป็นกักโปเป็นโซโบ เป็น แม็กอลิสเตอร์ แล้วก็เอาดาวินนูนเยสไปเล่นข้างหน้า ดาวินนูนเยสเนี่ยไปเล่นตรงกลางเลยนะครับ เพื่อที่จะ ทำงานกับโมซึ่งตอนนี้แม็กกำลัง ลงตัวมากนะครับคู่นี้ ดูแล้วอ้าวก็เสียดายลุยดิอาร์สิ โอ้ยตอนนี้บอกตรงว่ารอ ซีซั่นที่มันเริ่มต้นเนี่ย แทบจะไม่ได้แล้วแต่ว่ายังไงก็ขอกองกลางเข้ามาอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟเจ๋งๆมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้ากองกลางเราเสียไปสองตัวเนี่ยก็ขอกองกลางเข้ามาสองตัวนะครับโอเคแล้วว่าแน่นอนแล้วว่าลาเวียเนี่ย คิดว่าสี่สิบห้าล้านก็น่าจะเป็นลาเวียนี่แหละนะครับแต่ว่า มันต้องการกองกลางในระดับคุณภาพที่มาทดแทน ตัว ฟาบิโญด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น จุดที่ liverpool เนี่ยยังต้องกังวลอยู่นะครับถ้าสมมุติว่าจะไปวัดกับ ทีมที่ คว้าสามแชมป์ได้ในซีซั่นที่ผ่านมาอย่างแมนซิตี้นะครับหรือ ทีมที่อุดแข้งได้ดีนะครับตอนนี้ ก็คือ อาร์เซนอลนะครับล่าสุดก็ เอาชนะบาร์เซโลนาได้ ห้าต่อสามนะครับ ก็ต้องบอกว่า liverpool เนี่ยต้องยกระดับในขุมกำลังในแนวรับเพิ่มเติมนะครับแน่ๆนะครับ ตอนนี้ ยาเรลคอนซ่า ผมมองว่า มันมันยังต้องใช้เวลานะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยยาเรนควอนซ่าเนี่ยยังดูใหม่เกินไปนะครับแล้วก็ยังมีอาการตื่นสนามอยู่บ้างนะครับจาก ที่ลงไปในครึ่งหลังนี่ liverpool เนี่ยเสียประตูสี่ประตูว่านะครับ เพราะว่าการที่ให้มันเห็นภาพอย่างนั้นเนี่ยมันก็แสดงว่าควอนซ่าเองนะครับยังต้องการเวลาที่ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีก นะครับ เกม ที่จะเตะกับเลสเตอร์ที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับ เตะตอนบ่ายสี่โมงตรงนะครับวันที่สามสิบ liverpool เนี่ย มีโอกาสที่จะใส่ ชุดทีมเยือน ขาวเขียวนะครับ ย้อนยุคไปนะครับก็จับตาดูนะครับนักเตะที่ผมไล่เรียงให้ฟัง เนี่ยนะครับนี่คือก่อนเกม จับตาดูให้ดีๆแล้วเดี๋ยวผมอาจจะต้องปรับแผนเดินทางกลับเร็วขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ ก็สวัสดีครับ